โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้นะผมมาอยู่กัน ID หลักของผมนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะผมก็ได้ทำตัว9ดาวมาติดทีมเป็นตัวแรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับนั่นก็คือ เอมิเลียนั่นเองนะครับผมตอนนี้เอมิเลียผมบวก1นะครับผมไปจับมาได้นะครับกบ ใช้แร่ก็เยอะพอสมควรนะครับผมแล้วก็ความสามารถผมได้เป็น Last Attack นะครับผมใช้บัตรเดียวนะครับผม ตอนแรกคือ แม่งได้อันนี้ไว้ทุกคนต่อต้านหลงเสน่ห์ผมก็เลยรีมาเป็น Last Attack นะครับผมโจมตีครั้งสุดท้ายนั่นเอง ก็ค่า status ก็ประมาณนี้นะครับ อย่างเงี้ยผม ประมาณนี้เลยนะครับ ใช้แร่ธาตุเยอะเอาเรื่องอยู่ ผมมี เกียร์รถแร่ช่องเดียวนะครับเดี๋ยวรอคริสต์มาสนะครับเราจะมา เอากระดิ่งมาแทนกระเป๋านะครับผมก็คาดการณ์ไว้แล้วล่ะนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปลอง test เอมิเลียกันดูนะครับผมว่า จะเป็นยังไงนะครับเอมิเลีย9ดาวนะครับผม จริงๆผมก็ปั้นตั้งแต่วันศุกร์แล้วแหละแต่เพิ่งมาอัดนะครับผม เพิ่งแล้วก็คืนนี้ผมจบลีกเพชร2นะครับแบบสบายๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ขอซื้อขนนกก่อนนะครับ ซื้อเพชรครับซื้อเลย โอเคเดี๋ยวเราไปทดสอบ เจ้าเอมิเลียกันนะครับ โอ้มีตัวเป็น2ตัวแล้วไม่มีตัวกันบินเลยนะครับ โอ้โหทีมนี้ ไปครับลองดูครับมีบากิ9ดาวกับเอมิเลีย9ดาวนะครับ มาดูกันซิว่าเราจะไหวหรือเปล่า ไปครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าทีมผมเนี่ย แพ้สายแบบว่าตัดแร่มากเลยนะครับเพิ่มแร่อะไรงี้แร่หนืด เพราะทีมผมเนี่ยจะเป็น ดูครับใช้แร่แต่ละโอ้ใช้แร่เยอะมากนะครับ อ้าวผมมากับคำ จบแล้วครับสำหรับทีมแรกนะครับผม ทีมผมเนี่ยแพ้มากเลยนะครับเพิ่มแร่อะไรอย่างนี้เพราะว่าทีมผมเนี่ย ไม่ค่อยมีเกียร์ลดแร่นะครับมีเกียร์ลดแร่แค่ช่องกลางก็คือรองเท้านะครับ ทีมแรกเนี่ยครับบากิเขาบวก2เอมิเลียบวก1นะครับ มีอนุบิดด้วยครับผมอยากได้ตัว คือในตอนนี้ผมอยากได้ตัวแบบว่าตัวยืนค้ำมากเลยนะเป็นตัวยืน รับ damage อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่คือผมต้องใช้บาวไฟไปก่อนนะครับตอนนี้ เพราะสุ่มไม่ได้เลยนะครับ ทีมต่อมานะครับ มีบาวไฟ9ดาวด้วยนะครับผมมา ไปดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่า โอเคไป กด auto ไปเลยนะครับ ลูกไฟมา ขอลูกไฟสวนหน่อย ปัดมาเราก็พัดกลับนะครับดูเหมือนว่า Ranger เขาเยอะกว่าเราหรือเปล่าโอเค เหมือนเราจะได้เปรียบหรือเปล่า โอ้ดูอนุบิเขาเถอะครับแต่ได้ดูบิดมากเลย คือผมหวังว่าตู้แสงมืดรวมแสงมืดรวมตู้แสงอะไรเงี้ย ไม่รู้อนุบิดจะมาไหมครับ โอเค น่าจะปิดก็ได้อยู่นะครับ ถ้าแหลกก็ต้องขออภัยนะครับผม โอ้เอมิเลียเราใช้งานดีอยู่นะครับเนี่ยดูดีครับ ก็ต้องบอกเลยว่านะครับเอมิเลียกับเลมเนี่ยแม่งเป็นตัวที่แบบ ยืนดีมากมันยืนนานมากเลยนะครับ ซึ่งมันน่าจะเป็นแบบว่าพลังแฝงค่าแฝงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมบอกเลยว่าโคตรสุดยอดนะครับ เรียบร้อยครับผม ก็สลับทีม L level L11 นะครับผม โอ้โหเกียร์เขาก็เอาเรื่องนะครับเนี่ย โอเค ไปดูกันทีมต่อไปนะครับผม ทีมนี้ไม่น่าจะไหวนะครับ โอ้โห ไม่ไหวครับ เฮ้ย โอเค ลองทีมนี้ดูไหมครับ เอเลน 9ดาวแม็กนะครับผมโอ้โห โอเคครับผมสำหรับทีมเอเลนเมื่อตะกี้นะครับผมก็ได้พ่ายแพ้เข้าไปนะครับผม ซึ่ง ที่ผมไม่ได้เอาคลิปมาให้ดูเพราะผมแหลกมากผมค้างมากนะครับตอนอัดคลิปมันเลยค้างหนักมากเลยนะครับผมก็ต้องขออภัยนะครับ เอาเป็นว่าผมแพ้นะผมก็ คือแบบเขาปล่อยตัวมารัวมากนะครับเขาวาง5ตัวอย่างเงี้ยคือแบบ แล้วก็ เอเลน9ดาวแม็กมันโกงมากเลยนะครับ ผมก็ไม่ไหวไปนะอ่ะ มันต่อกันไปทีมต่อไปกันดูนะครับ โอ้โห ทีมนี้ เอาแล้วไปไหว หรือจะไหวไม่รู้เดี๋ยวลองดูทีมต่อไปก่อนนะครับ บาวล็อก เอเลนเอ้ยเลวายไปครับดูครับ จะได้หรือเปล่า ทีมนี้มี5ตัวอีกแล้วนะครับเครื่องผมจะค้างไหมเนี่ย ไป วัดกัน มาเว้ย ดันไปลูกพ่อดันไป ผมก็บอกเลยว่า จากที่ผมได้ปั้นเอมิเลียมาเนี่ยเป็นตัวที่เบรกเอาเรื่องนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ ยังใช้งานได้อยู่นะครับสำหรับ9ดาว ยังทำได้อยู่นะครับทำย้อนหลังนะครับ โอเคนี่ครับตัวเบรกเอาเรื่องเลยนะครับเอมิเลียแล้วก็เบรกนะครับ โอเค อีกสักทีมแล้วอันนี้เป็นทีมสุดท้ายแล้วกันนะครับ ทีมนี้ โอ้โหตัวป่วน my god ไม่ไหว โอเค เจอแล้วครับ ตีคนนี้ คนนี้แหละครับ ไหวอยู่แล้ว หรือเปล่า ลองดูครับ โอเค ไปกันครับทุกคน ดันไปลูกพ่อดันไป อย่าแพ้ อย่าแพ้ โอ้ ทีมเขาปล่อยตัวมาเร็วมากครับทุกคน เดี๋ยวผมขอพับภาพเป็นตัวก่อน ใครอยากรู้ว่าเร็วขนาดไหนดู ดู ไหวไหมเนี่ย สวยแล้วครับ กดลูกไป น้ำแข็ง ตัดจำนวนคนเขาก่อน ตัดจำนวนตัวเขา ไป พลิกไปลูก พลิกไป สู้เขาเอมิเลีย สู้เขา สู้เขา ไป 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 แหลก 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 แต่ผมขอ พับกลางก่อนนะ ไป เราต้องรีบยื้อนะครับ ต้องพยายามยื้อให้ตัวกันบินนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ เราต้องยื้อให้ตัวบินของเรานะครับ ตีป้อมแล้วนะครับ เพราะตอนนี้ทีมเขาเรียกตัวมาโคตรรัวดูดิ คือแม่งเรียกรัวมาก โอ้แล้วเราโดนหยุดเวลารัวๆเลยครับ ภาพตัวบินตีรัวๆครับตอนนี้ โอ้ยเอมิเลียเขาเอ้ย ไม่ใช่ เขาตี ป้อมเรา ไม่นะ พัดไปก่อน โอ้ เอเลนเขาแบบมาถึงป้อมเราได้ไงวะเนี่ย สุดเกิน ไป ขอลองอย่าเพิ่งเขาพัดกลับมาแล้วกัน โอเค เอ็ม ทำไมเอเลนเขาโดดโหดจังวะ แล้วดูเอเลนตีผมมันไม่โดดเลยวะ ไม่เข้าใจครับ เดี๋ยวผมขอไปเช็คเกียร์หน่อยนะ โอ้โห เกียร์เขา7ดาวนะ พลังชีวิต โอ้โห โอเค โอเค โห เกียร์เขานี่แบบมีเกียร์ใหม่ด้วยนะครับ แต่เป็น6ดาวนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นเกียร์7ดาวนะผม โอเคครับผม ก็พีพีไว้ประมาณนี้แล้วกันนะผม ก็ เนี่ยครับผม เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ทีมผมนะครับ จริงๆสามารถทำ ริมก็ดาวก็ได้นะครับ แต่ว่าผมยังเก็บไว้ก่อนนะครับ เนี่ยริม9ดาวก็ได้ หรือว่าจะทำ เอเลน9ดาวก็ยังทำได้นะครับ ตอนนี้ ผมทำเอมิเลียแค่ตัวเดียวก่อนนะครับ ตัวอื่นเราค่อยว่ากันนะครับผม โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ต้องขอลาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม มาเจอกันผมบ๊ายบาย